สวัสดีครับผมนายวินญ สิทธิวงศ์ษา วันนี้จะมาต่อวงจรไฟถอยครับ นี่ครับ ขั้วบวกจากแบตเตอรี่ส่งไปยังขั้ว AM1 นะครับ และส่งไปยัง ขั้ว IG ส่งไปยังฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ และลงไปยัง ขั้ว 10 ปลั๊ก 4B และลงไปยัง ปลั๊ก 4A1 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังสวิตช์ upright black upright switch นะครับ อันนี้ ลงไปยังฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังขั้วที่ 3 ปลั๊ก 4A1 ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังขั้ว 22 ปลั๊ก 4B และไปยังขั้ว 30 ปลั๊ก 4A และผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังขั้วที่ 10 ปลั๊ก B ลงไปยังขั้วที่ 9 นะครับขั้ว 9 ปลั๊ก B นะครับ จากนั้น ลงไปยังขั้วที่ 10 ปลั๊ก A ลงไปผ่านสายไฟเส้นสีแดงลงไปยังขั้วที่ 6 ผ่านไฟถอยฝั่งขวาไปยังขั้วที่ 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ ลงไปที่ J1 และลงกาวนะครับ จากนั้น ไปที่ขั้ว ที่ 9 ปลั๊ก B ส่งไปยัง ขั้ว A ผ่านสายไฟเส้น สีน้ำตาลไปยังขั้วที่ 6 ผ่านไฟถอยฝั่งซ้ายไปยังขั้วที่ 15 ลงไปยัง ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำลงไปยัง J2 และลงกาวนะครับ
ก็คือ มันปกติ มีแต่ว่ามันจะอยู่กลาง
จากนั้นสับสวิตช์ไอ้ black upright switch ขึ้นนะครับ นี่ครับ
มีแต่
ขอบคุณครับ